วันนี้ยายพินมาหาซื้อปลากินอีกแล้วนะจ๊ะ มาถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูจ้ะ อันนี้สะพานกำนันลินนะ ที่ปีที่แล้วมันพังอ่ะ น้ำมาแล้วผักมันเยอะมันพังไปนี้ก็ไม่แน่อีกนะ ปีนี้ในพานมา6 คนละ ยายพินจะมาเฝ้าดูให้นะ แต่ยายพินตกลงซื้อแล้วจ้ะปลา ได้ปลาแล้ว ในพานเยอะมากแถวเนี้ย ปลาชุมจ้ะเขาเรียกคลองแม่หนองอ่ะ คลองที่เชื่อมต่อมาจากคลองบางขามคลองอะไรเงี้ยคลองเนี้ยปลาจะชุมปลาจะเยอะมาก และมีคนทอดแหหาปลาด้วยนะ แต่ยายพินได้ตกลงไว้ตัวหนึ่งแล้ว ขอเล็งก่อนเนาะ ไปอยู่ใกล้ๆเกรงใจเขา ดูฝีมือ ยายพินออกมาดูน้ำนาในทุ่งนาจ้ะ เดี๋ยว เฮ้ยตุ๊บ ได้ไหม ไม่ได้ โอ้โห ทะเลาะกันแล้ว ไอ้คนยิงยิงพลาดแล้วแต่ใครจะเล็งไงจ๊ะเวลาปลามาทีใครจะยิงไง ยิงพาดูสักพักหนึ่งเนาะ ขึ้นอยู่แต่ว่ายิงไม่ถูกจ้ะ พอขึ้นทีนะยิงไม่ถูกก็จะเสียโอกาสไปเลยเนาะ พาดูแป๊บ ไอตัวเล็กของใครน่ะยกขึ้นรถนะ กี่บาทคิดตังไปหรือว่าจะโลเท่าไหร่ถามก่อน จริงนั้นเนี่ยกลัวโกงแน่เลยเอามีกิโลมาพร้อมจ้ะ มาหาซื้อได้จ้ะปลาแม่น้ำแท้ๆ อะไรลูก
3 โล 8
3 โล 8จ้ะ เอาวางไว้ นี่ใหญ่กว่า
6 โล 7
6 โล 7โอ้ไม่เอาใหญ่ไปเอาตัว3 โล 8นะจ๊ะตัวเดียวขอบคุณนะครับ
ครับผม
ลิน ใครจะซื้อปลากินมาได้เลยปีที่แล้วมาถ่ายได้วันรุ่งขึ้นจะมาถ่ายใหม่สะพานพังเลย อันนี้แหละหรือพรุ่งนี้
ดูวันนี้
หรือวันนี้ตอนไหนวะนะ เดี๋ยวมาอ่ะแล้วจะไปกลับกันได้ไง
วนเนาะครับ
โหอ่ะแล้วจะรื้อทำไมอ่ะ
มันสะพานมันเขาว่ามันแอ่นนะ
อ๋ออันนี้ก็จะรื้อทิ้งแหละโอ้โหปีที่แล้วยายพินมาถ่ายได้วันหนึ่งมีรูปสวยๆวันรุ่งขึ้น สะพานพังวันนี้พอมาถ่ายวันนี้พรุ่งนี้เย็นๆเนี่ยสายๆเนี่ยเขาก็จะมารื้อสะพานออกแล้ว ได้ปลากินแล้วขอบคุณนะครับ จะแจกทุกคนก็เดี๋ยวเจ้าของไม่มีเพราะได้มาแค่4 ถุง นี่จ้ะปลาตัวใหญ่ๆมากเลย ปลาสวายชุดนี้เนื้อดีนะเป็นปลาจากแม่น้ำแท้ๆจ้ะยายพินชอบกินจ้ะ ถ้าไม่มีกับข้าวก็จะมาเลาะหาซื้อนะจ้ะได้ละ เดี๋ยวหาเชือกผูกหางไป เก็บของก่อนเนาะ ดีมากๆเลยโชคดีจังวันนี้ เอ้ยยิงอีกแล้วไม่โดนแม้หันหลังให้เขายิงโป๊ะเลยจะเก็บของกลับบ้าน ไม่โดน อ๋อตัวใหญ่ขอให้มืดเหรอ
ครับผม
อ๋อ เห็นเด็กๆบอกเขาได้กันหลายตัวแล้วจ้ะได้แล้วก็ขายไปมีคนมาซื้ออยู่จ้ะตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆจะมาซื้อปลากินมาได้เลยจ้ะ เลาะถนนในเนี่ยหน้าวัดทองแท่งลงมามันจะมีทางลงมาจากเรียกทางออกแม่หนองอะจ้ะสะพานกำนันลิน ดูท่าดูท่าดูท่า อุปกรณ์พร้อมกิโลพร้อม ปลามก็จะขึ้นบ่อยนะจ๊ะ แต่ช่วงยายพินมาทีไรปลาเขาจะไม่ค่อยได้กันจ้ะ แต่นี้มันก็ขึ้น2 ตัวแล้วแต่ยิงไม่โดนเดี๋ยวยายพินจะรออีกสักพักหนึ่งเนาะ รอสักประมาณ5 นาที ไม่ขึ้นนานแล้วเนี่ย แต่ปลาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อเรื่อยๆนะคนเขารู้แหล่งเขาก็ มาหาซื้อกัน ถ้าใครมาเขาก็นั่งเล็งเล็งเล็งเรียงแถวกันอยู่เนี้ยเพื่อหาปลา น้ำสวยๆ แล้วดูปลาขาวๆเล็กๆอะผุดกันจำแจมจำแจมมีคนทอดแหด้วยนะแต่ยายพินไม่ได้ไปถ่ายให้ดูหรอก ถ่ายไอ้ยิงปลานี่ดีฝ่าตัวมันใหญ่น่าลุ้นเล้าใจดิ จุ๊ก พลาดอีกแล้ว ไม่โดน ต้อง อาศัยความไว แค่ปลาผุดแต่ก็ยิงแล้วความแม่นฝีมือแน่นอนไหมนะติดไหม อยู่ไหมมืด ไม่โดน พลาดมันต้องอาศัยความไวด้วยนะ อ๋อมันไม่เหมือนกันยิงปลานิลกับยิงปลาไอเนี่ย ปลาสวาย มันใช้ไอ้นั่นคนละอย่างกัน เมื่อกี้ใช้ไอ้นั่นอะไรนะ โอ้ ยายพินมาซื้อปลากินบ่อยจะรู้สึกคุ้นเคยกับพวก เด็กยิงปลาแล้วจ้ะ ปลาพวกนี้จะเนื้อจะอร่อยจ้ะ ธรรมชาติแท้ๆ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวยายพินจะพามาดูใหม่วันหลังจ้ะ วิวสวยมากตรงเนี้ย